สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะลึกความสำเร็จค่ะ และวันนี้ดิฉันรันณัฐมนการสินิกรโชติเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะมาตีแผ่ทุกเรื่องราว เจาะลึกทุกความสำเร็จกับภาพยนตร์เรื่องนี้เลย อยากอยู่อย่างใหญ่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะรันก็อยู่กับต้องบอกก่อนว่าผู้ชายที่ตอนนี้เป็นผู้ชายที่ทรงเสน่ห์มากๆเลย <laughs> บุคคลที่ไม่มีใครไม่รู้จักในตอนนี้นะคะสำหรับพี่ใหญ่ค่ะ
อืม
ขอต้อนรับเลยละกันพี่ใหญ่คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะคะจากเมื่อวันอังคารวันนี้นะคะเรายังคงอยู่กับการที่มาพูดเกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์เรื่องอยากอยู่อย่างใหญ่ค่ะ
<coughs> ครับ ครับ
สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะหลายๆท่านนะคะมีโอกาสได้ไปดูมาแล้วไม่ว่าจะเป็นรอบเพสด้วยนะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของรอบที่กำลังจะฉายนะคะณปัจจุบันนี้รันเชื่อว่ามีหลายคำถามเลยที่อยากจะให้รันถามพี่
ครับอืม ครับ
คำถามแรกเลย
ครับผม
โอ้โห ในภาพยนตร์เนี่ย มันมีเรื่องราวของความเหนื่อยความยากลำบากมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
ก็มีคนถามผมเยอะมากครับหลังๆก็
มันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าคะ
หลายคนถามว่าเอ้ยเรื่องนี้เมคขึ้นมาไหมเขียนขึ้นมาไหมเพราะว่าอะไรฮะ
อืมค่ะ
เขาบอกว่ามันไม่เหมือนชีวิตเราจริงๆไม่เหมือนชีวิตของคนคนหนึ่งนะฮะเขานึกว่าเราแต่งเติมขึ้นมานะฮะแน่นอนครับอย่างตอนเราไปเลือกคนที่จะมาแคส
ค่ะ ค่ะ
เป็นวัยรุ่นนะตอนเล่นเป็นพี่เนี่ยฮะเขาก็จะบอกว่าโอ้โห
ค่ะ ค่ะ
แล้วถามนิดนึงนะแล้ว คุณใหญ่นะเขาตายไปนานหรือยัง <laughs> เขาคิดว่า
คุณใหญ่ <laughs>
เราเรื่องราวชีวประวัติเนี่ยคนก็คิดว่าเขาไม่อยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
มันก็เป็นเรื่องฮาๆนะครับเพราะว่าแต่ละคนแต่ละคนแต่ก็โชคดีฮะที่เราได้หมอกล้องฮะ
ค่ะ ค่ะ
สรวิทย์สุบุญนะครับ
ค่ะ
มาเล่นเป็นผมตอนวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
เราจะมีหนังอยู่3วัยนะครับจะมีช่วงวัยเด็กตั้งแต่ผม
ค่ะ วัยเด็กค่ะ
เรียนชั้นป .5 กำลังใกล้จะจบปีสุดท้ายก็ป.6
ค่ะ
นะฮะแล้วผมก็ไม่มีโอกาสได้เรียน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องเราเนี่ยเยอะฮะ8คนผมเป็นคนที่7เนี่ย
ค่ะก็เกือบจะคนสุดท้องเนาะ
นะครับ ถูกครับก็คือพูดง่ายว่าโชคดีแล้วที่พ่อแม่ยังปล่อยให้เรามานะเพราะฐานะเราไม่ใช่ฐานะดีนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นยุคทุกวันนี้ผมไม่ได้เกิดแน่เลย <laughs> นะครับพอยุคนั้นแน่นอนครับเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรทำกันก็คงจะประมาณนั้นนะครับแล้วจุดหนึ่งนะครับผมบอกนิดนึงว่าเรื่องราวชีวิตของคนทุกคนนะผมเชื่อว่าเป็นคนสู้นะครับมีเยอะ
ค่ะ
แต่นั้นคุณจะสู้ยังไงก็แล้วแต่นะถ้าคุณไม่มีรูปแบบคุณไม่มีเป้าหมายคุณไม่มีโอกาสหรือจังหวะดีๆให้กับตัวคุณเองนะครับ
ค่ะ
โอกาสที่จะเปลี่ยนโอกาสที่สำเร็จมันก็คงยากครับ
ค่ะ
แน่นอนครับเราอย่าคิดว่าคนด้อยการศึกษาจะไม่มีโอกาสนะผมคนหนึ่งแหละผมเอาชีวิตผมวัด
อืม
นะครับต่อสู้มาผมหาโอกาสมาตลอดผมพยายามทุกรูปแบบนะครับว่าเพื่อจะหาสิ่งที่ดีกว่าที่ตัวเองเป็นนะถึง
ค่ะ
เรามองว่าเราชั้นประถมก็จริงแต่การดิ้นรนขวนขวายเราไม่ได้มองว่าเราชั้นประถมนะ
ค่ะ
แม้กระทั่งการสมัครงานนะฮะ
ค่ะ
ในบทภาพยนตร์ก็มีนะครับ
ค่ะ
เขารับเลยม.3 ม.6 ปวชปวส ไอ้เรามันวุฒิแค่ป
เขาก็รับตามวุฒิเนาะค่ะ
.6 ใช่ครับเราก็มานั่งนึกว่าเราจะไปสมัครยังไงเนี่ยวุฒิมันไม่มีไม่เป็นไรเราไม่เคยเราอยากทำนะฮะไอ้ความอยากนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันก็ต้องไปพิสูจน์ดู
ค่ะ
สุดท้ายก็ผิดหวังครับเพราะว่าเวลาเขาเรียกอ้าวม.3
อืม
มาม.6 มาไม่ได้ละแค่
ก็ไม่ได้ เขาเรียกตามวุฒิใช่ไหมคะ
ถูกครับผมก็ไม่เป็นนั่งเห็นทุกคนมันเยอะเป็นร้อยเลยนะ
อืม ค่ะ
คิดว่ามันต้องหลุดมาหาเราบ้างแหละแต่ที่ดูที่ไหนได้นั่งอยู่คนเดียว
ค่ะ <laughs>
<laughs> นั่งอยู่คนเดียว
ค่ะ
เอาไงดีไม่เป็นไรนะครับวันแรกไม่ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
โดนที่2มาใหม่ฮะ
ค่ะ
นะครับก็ทำอยู่ 2-3 ครั้งครับในที่สุดสิ่งที่เราค้นพบคือ
ค่ะ
ถามตัวเองว่าอยากใส่ฟอร์มจริงไหมอยากทำจริงไหม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากจริงมีวิธีเราสืบครับว่า เขาไปทำอะไรกันไอ้ม.3
อืม
ม .6 เนี่ยเขาไปทำอะไรกันที่มันเหนือกว่าเราอ่ะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าก็ไปใช้แรงงานเหมือนกันนั่นแหละ ก็คือ
คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับการใช้แรงงานค่ะ
ใช่ครับมันไม่ได้ต้องใช้วุฒิอ่ะ
ค่ะ
เราก็น่าจะทำได้นะครับผมก็เลยตัดสินใจนะครับ
ค่ะ
เข้าไปคุยกับฝ่ายบุคคลเลย
ในตอนนั้นพี่ใหญ่หนูถามย้อนกลับไปนิดหนึ่งที่พี่ใหญ่บอกว่าเป็นในสมัยตอนที่เป็นเด็กๆใช่ไหมคะคือสามารถเรียนได้ถึงแค่ชั้นป .6 ใช่ไหมคะ
เด็กๆครับ ป .6 ครับที่บ้านผมจะมีผมกับน้องชายครับที่จบสูงที่สุดในบ้านก็คือป .6 นะครับเพื่อนๆก็ไปเรียนต่อกันโทษทีนะครับบ้านพี่ก็
ค่ะ อืม
อาชีพทำนาพี่อยู่พิจิตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราก็โทษทีนะเลี้ยงควาย น้องรันรู้จักไหมฮะคนเลี้ยงควาย
อืม รู้จักค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> นะครับก็เราเลี้ยงควายแต่ว่าถามว่าผมไม่ใช่แค่เลี้ยงควายนะครับ
ค่ะ
นะผมยังไถนาด้วย
อืม
นะครับก็ถามว่าเด็กนะฮะแต่เราทำงานหนักๆเหมือนคนโตได้
ค่ะ
นะครับพ่อคงเห็นหน่วยก้านตรงนี้หรอมั้ง
อืม
คิดว่าเงินเราไม่มีส่งให้แต่ว่าเห็นเราทำงานช่วยได้
ค่ะ ทำงานเก่งทำงานช่วยได้ทุกอย่างค่ะ
ทำงานช่วยได้ก็เลยให้เราไปทำงานช่วย
อืม
นะครับทำทุกอย่างงานในบ้านเพราะว่าพี่น้องผู้ชายต่อกัน5คนผู้หญิง 3เนี่ยเราเป็นคนรองสุดท้องเนี่ยเราก็จะแบบใกล้ชิดกับทั้งแม่
ค่ะ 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 ค่ะ
อะไรช่วยได้ก็จะช่วย
อืม
นะครับก็อาจจะดูความบอบบาง
ค่ะ
ของเด็กคนหนึ่งแต่ความเข้มแข็งมีเยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าทำงานกับคนโตตลอดผมบอกเลยครับว่าภาพยนตร์เนี่ยมันก็มีส่วนนะครับที่ผมทำเพราะว่า มันสะท้อนนะ
ค่ะ
อยากให้เด็กรุ่นใหม่นะที่มีพ่อแม่อุปถัมภ์ดีดูแลดี
ค่ะ
นะครับเชื่อว่าหลายคนจะคิดใฝ่ดีเหมือนที่พ่อแม่ตั้งใจนะครับ
ยิ่งคุณพ่อคุณแม่ดูแลดีเท่าไรบางทีคุณลูกก็ยิ่งแบบไม่อยากเรียนหนังสือนะบางทีก็ปล่อยปละละเลยด้วยค่ะ
ใช่ นั่นแหละครับนี่แหละผมอยากสะท้อนถึงวัยเด็กเนี่ยให้เห็นภาพว่าเห็นไหมคุณมีโอกาสดีกว่าผมตั้งเยอะแต่คุณกลับไม่เห็นคุณค่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะของการศึกษาคุณค่าของความตั้งใจของพ่อแม่นะครับบางคนรับไม่ได้หนีไปอยู่กับเพื่อนไปอะไรร้อยร้อยแปดพันเก้าที่เราเห็นกันอยู่
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ผมก็อยากให้สะท้อนชีวิตกลับเหมือนกันเรื่องนี้นะครับว่า
ค่ะ
ชีวิตคนสู้นะครับผมไม่มีทางเลือก
ค่ะ
เป็นจังหวะชีวิตของผมก็จริงแต่ผมก็ยังยืนยันครับอยากให้เด็กรุ่นใหม่ดูนะครับว่า
ค่ะ
คุณเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ชีวิตคือการศึกษาครับ
ค่ะ
แล้วคุณก็มาเลือกทีหลังได้ครับเพราะเด็กนั้นจะไปทำอะไรทุกวันนี้มันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับ จะมาสู้แบบผมแบบวัยเด็กก็คงจะยากนะ
อืมชีวิตเปลี่ยนค่ะโลกก็เปลี่ยนด้วยค่ะ
ครับ ถูกครับวันยุคนี้ยุคไอทียุคโลกาภิวัตน์มาตั้ง
ค่ะ
เป็น2สมัยแล้วฮะ
ค่ะ
ผมก็ยกตัวอย่างให้ฟังว่าวันนี้ถ้าคนมีอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ มันบั่นทอนในความรู้สึกของคุณเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าคุณไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้
อืม
คุณจะได้แน่นอน ความสู้มีรูปแบบ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่คุณท้อๆมา คุณอาจจะได้ต้นแบบหรือตัวอย่างอย่างที่ผมได้ถ่ายทอด
ค่ะ
เรื่องราวชีวิตของผมนะ
ค่ะ
ให้คุณเห็นว่าถ้าคุณไม่ยอมแพ้น่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณแบบมีความมุ่งมั่น มีความพยายามนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา
มันก็สามารถที่จะผ่านได้
ถูกครับแล้วข้อสำคัญที่สุดนะเขาบอกว่า
นะคะ
มนุษย์นะมันต้องลองผิดลองถูกทั้งนั้นแหละ
อืม
นะครับ แต่จิตใต้สำนึกเราใฝ่ดีไหม
ค่ะ
นะฮะองค์ประกอบของอาชีพที่ผมทำมานะครับ
ค่ะ
ในอาชีพที่เครือข่ายที่เราอยู่กับ จอยคอยเรามาแล้วถึงปัจจุบัน
ค่ะ
12 ปีนะครับ
ค่ะ
ผมยอมรับว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายมากในความสามารถ เพราะผมมาผมก็ติดลบมา
ค่ะ
ไม่ได้มีความพร้อมอะไร
อืม ค่ะ
นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่ผมสำเร็จจากอะไรฮะ 1แรงบันดาลใจ
ค่ะ
ความตั้งใจ ความมุ่งมั่น ความอุตสาหะ
ค่ะ
นะครับ ผมเห็นอยู่3อย่างครับน้องรัน
ค่ะ
อย่างที่1คือ คนที่ไม่สามารถกำหนดรายได้ของตัวเองได้เนี่ย เราสามารถเลือก รายได้ไม่มีขีดจำกัด
อืม
อันที่2ก็คือเราสามารถที่จะเลือกเวลาทำงานของเราเองได้
ค่ะ
คือไม่มีเจ้านาย ไม่ต้องตอกบัตร
ค่ะ ค่ะ
อันสุดท้ายเราเลือกสถานที่ครับ จะไปทำที่ไหนเมื่อไหร่ก็เป็นสิทธิของเรา
ค่ะ อืม
เห็นไหมครับ ถึงเราจะจบชั้นประถม แต่อาชีพเปิดคืออาชีพเครือข่าย
ค่ะ
ในการตลาดแบบนี้ผมก็อยากจะสะท้อนถ่ายออกไปถ่ายทอดออกไปให้คนที่สู้ชีวิต
ค่ะ
ที่สู้มาเยอะไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรต่ออาชีพอะไร แต่ในที่สุดเนี่ยพอคุณมาทำอาชีพเครือข่ายเนี่ยคุณจะเห็นเรื่องหนึ่งก็คือ3เรื่องนี้
ค่ะ
แต่คุณต้องมีวิธีการ คุณต้องมีรูปแบบ คุณต้องมีความรู้มีความเข้าใจ
ค่ะ
ลงรายละเอียดลงไป
ค่ะ
นะครับ แล้วก็มีความมุ่งมั่นเขาบอกหนทางเดียวเท่านั้นที่จะไปสู่เส้นชัยคือต้องก้าวไปข้างหน้าเท่านั้น
ต้องเดินและก้าวไปข้างหน้านะคะ
ใช่ครับต้องมีความมุ่งมั่นอย่างนี้ครับ
อย่างนี้พี่ใหญ่ค่ะเพราะพี่ใหญ่บอกว่าเป็นเรื่องของพอจบ ประถมอะประถมปีที่6ใช่ไหมคะ
ครับ
พอเข้าม1เนี่ยก็ไม่ได้เรียนหนังสือแล้วอันนี้คือเริ่มมาช่วยงานคุณพ่อใช่ไหมคะแล้วก็
ครับ
มันมีจุดอะไรดลใจทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะ มีอาชีพมีการทำงาน
อ๋อก็แน่นอนครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่า คนที่ ใช้แรง
ค่ะ
แน่นอนครับ มีใครจ้าง โอ้โห มีความสุขมากเพราะเขาให้เราได้ตังค์ไงฮะ
ค่ะ อืม
อยากได้กินตังค์มากินก็
วันละเท่าไรนะคะตอนนั้น
ผมเริ่มต้นตอนนั้นต้องบอกตรงๆนะฮะวันละ30
ประมาณ
บาท
วันโอ
วันละ 30 บาทผมทำอะไรรู้ไหมครับ
้ ค่ะ
ผมไปเอา บ่อน้ำหรือสระใหญ่ๆนะเขาเลี้ยงปลาสวายกันนะฮะมีผักปอดมีอะไรเต็มเลยฮะเอาขึ้นที่เวลาเขาหว่านข้าวไอ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาหารให้ปลาเนี่ย มันจะไปติดผัก
อ๋อ
ผมต้องไป หอบมันขึ้นมา
เอาหอบขึ้นมาก่อน
ตั้งแต่เช้าเลย8 โมงจนถึง5 โมงเลยฮะเขาให้ผม 30ฮะตัวนี่ซีดนี่ดำไปหมดเลยฮะแต่อยากได้30อ่ะเพราะเมื่อก่อนนี้ก๋วยเตี๋ยวชามนึงก็2
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
บาทอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ผมก็อยากจะเอามากินก๋วยเตี๋ยวบ้างนะครับก็ไม่รู้ว่าเขารับจ้างที่ไหนมีที่รับจ้างแล้วผมหาเงินได้ผมก็ทำเพราะว่าเพื่อนมันไปเรียนกันอ่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ผมไม่ได้เรียนนะฮะ
ค่ะ
ผมหาตังค์
ค่ะ
นะทำโน่นทำนี่อะไรที่เขามีคนจ้างผมจะทำ
อืม
นะครับมันจะเป็นอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะนะคะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการใช้แรงงานเพราะว่าอย่างที่พี่บอกว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เรียนจบ
ใช่ครับ
การศึกษาที่สูงใช่ไหมคะเราก็ต้องไปแข่งกับอาชีพในการที่ใช้แรงงานแล้วก็ต้องแลกกับการที่แบบว่าเสียเหงื่อมา
ครับ ครับ ใช่ครับ <chuckles>
<chuckles> ถึงจะได้เงินแต่ละบาทพี่ใหญ่บอกว่าตอนนั้นครั้งแรกนะคะที่ทำเกี่ยวกับการใช้แรงงานนี้ได้วันละ30บาทเท่านั้นแต่นะคะคุณผู้ชมพักกันสักครู่ช่วงหน้าเราจะมาคุยกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องว่า
ใช่ครับ
พี่ใหญ่เขาฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมาบ้างกว่าที่จะมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะพักกันสักครู่ค่ะ